เอามาที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ฟังเราได้ยินคำว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กันมาตลอดเลยแต่ว่าหลายคนก็สงสัยว่าแล้วจะแซนด์บ็อกซ์เนี่ยจะเปิดกันได้ไหมเนี่ยที่ว่าให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวนะคะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางททท.เองเนี่ยคุณยุทธศักดิ์สุปสรเห็นว่ามีการประชุมผ่านระบบ video conference กับภาคธุรกิจโรงแรมก็ยังเดินหน้านะบอกว่าเดินหน้าตั้งเป้าว่าจะเดินหน้ากันต่อนะคะทีนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่จะมาโดยไม่ต้องกักตัวเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่าเราก็คงจะต้องมาคุยกับทางภูเก็ตดูว่าตอนนี้เขามีแผนการอะไรอย่างไรแต่ว่าในส่วนททท.เองเนี่ยนะคะเขาเตรียมเปิดโครงการแคมเปญหลายๆอย่างอย่าง City Marketing นะคะคุณฟังคือเขาจะพยายามแยกภูเก็ตแล้วก็พื้นที่นำร่องอื่นๆเนี่ย ออกมาจากประเทศไทยในภาพรวมเพราะว่าถ้าดูรายงานยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันยอดสะสมคือถ้าไปดูของทั้งประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะกลัวนะคะแต่ว่าก็จะพยายามแยกภูเก็ตออกมาเพราะภูเก็ตเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งเลยทีเดียวนะคะในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับคนในจังหวัดเองนะคะซึ่งวันที่15พฤษภาคมที่ผ่านมาททท.เองก็ลงพื้นที่ภูเก็ตไปด้วยนะร่วมกับทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะแล้วก็มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็ยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตามเวลาที่กำหนดแล้วก็ให้ความมั่นใจเรื่องการกระจายวัคซีนให้กับคนภูเก็ตด้วยนะคะคือคนต่างชาติที่อยากมาเนี่ยเขาก็อยากมาถามว่ากลัวไหมเพราะว่าเห็นตัวเลขเนี่ยมันก็คงจะต้องกลัวกันบ้างก็เลยจะต้องมีการ พยายามทำความเข้าใจเนี่ยอย่างที่บอกไปคือแยกภูเก็ตออกมาจากประเทศไทยที่ให้เห็นภาพว่าของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นททท.เองเตรียมเปิดตัวแคมเปญ Countdown to Reopen ภูเก็ตในเร็ววันนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นการทำตลาดล่วงหน้าเลยค่ะคุณผู้ฟังคือพยายามจะสื่อสารส่งสารอย่างเช่นว่าภูเก็ตปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อรายวันเท่าไหร่ประชากรได้รับการฉีดวัคซีนไปมากน้อยขนาดไหนแล้วเขาก็มีการเตรียมจะจัด experimental trip นะคะเป็นทริปทดลองสัก200คนนะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์กลุ่มต่างๆเนี่ยแล้วก็กลุ่มอื่นๆตลอดเดือนกรกฎาคมเพื่อเที่ยวชมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของจังหวัดภูเก็ตนะคะสอดรับกับแคมเปญใหญ่ Amazing Thailand Amazing ยิ่งกว่าเดิมเห็นว่าจะมีการประสานรายการโทรทัศน์ชั้นนำในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาถ่ายทำในช่วง1เดือนถึง2เดือนนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอย่างจังหวัดภูเก็ตก็เชื่อว่าภูเก็ตเนี่ยไข่มุกอันดามันของเราเนี่ยนะคะคุณฟังเป็นจุดหมายปลายทางที่ทั้งคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะเข้ามาเสมอเลยนะคะส่วนอีกเรื่องนึงเรื่อง ที่เชียงใหม่นะคะเชียงใหม่นี่ก็กิมมิคเขาก็น่ารักดีเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ควบคุมเรื่องของการติดเชื้อได้ค่อนข้างดีนะคะคุณผู้ฟัง มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแค่5คนเองนะวันนี้เสียชีวิต1รายไม่พบคลัสเตอร์ใหม่เลยนะคะในอำเภอแม่แจ่มนี่ก็แหมแจ่มสมชื่ออำเภอจริงๆค่ะรณรงค์ให้คนมาฉีดวัคซีนให้ครบ 100% บอกจัดใหญ่เลย <laughs> ด้วยจะแถมวัวให้สัปดาห์ละตัวด้วยนะคะเพราะว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีนให้ครบทั้งอำเภอนะนี่ก็ต้องชื่นชมแนวคิดนะคะคุณผู้ฟังส่วนเรื่องของวัคซีนวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนค่อนข้างเยอะเลยนะคะดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมบอกว่ามีผลการศึกษาประสิทธิภาพของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันวัคซีนทั้ง2ชนิดของไทยนะที่ตอนนี้เรามีกันอยู่ทั้งซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาบอกว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยนะคะผู้ได้รับวัคซีนเกือบทุกรายสามารถสร้างแอนติบอดีในระดับสูงโดยของแอสตราเซเนกาเนี่ย สูงถึง 97.26% เลยนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ในส่วนของซีโนแวคเนี่ย 99.49% ของผู้ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวค2เข็มไปแล้ว4สัปดาห์ก็สามารถที่จะสร้างแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสโควิดได้นะคะอันนี้ก็นับว่าเป็นข่าวดีของบ้านเรา พูดถึงเรื่องวัคซีนค่ะ วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของวัคซีนหลากหลายยี่ห้อซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณณรงค์วุ่นซิ้วนะคะมาพูดคุยกันหน่อยว่าภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ดำเนินการอะไรเพื่อที่จะเตรียมรับนักท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปถึงไหนกันแล้วสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับณรงค์ครับผม
ค่ะ โอ้ก่อนอื่นขอชื่นชมนะคะภูเก็ตนี่เห็นว่าเข้มแข็งมากนะมีคนส่งคลิปให้ดูกันว่อนเลยโอ้โหทำกันเป็นระบบแล้วประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือด้วยเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์การจัดการเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ขออนุญาตกราบเรียนนี้ครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามกีฬาโรงยิมที่เขตเทศบาลนครภูเก็ตนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้มาเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนที่นี่เป็นศูนย์ที่5ครับวันนี้ไปตั้งแต่ที่เมื่อเช้า
อืม ค่ะ
ศูนย์แรกไปที่โรงแรมกรณออคิด ที่กรณแล้วก็มาดูที่จังซีรอนที่ป่าตองแล้วต่อไปที่โรงแรมอังคณาลากูน่าอยู่ในเขตอำเภอถลางแล้วก็ไปที่สนามบินและตอนนี้มาอยู่ในเขตอำเภอเมืองครับทุกแห่งเป็นไปด้วยความคึกคักมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ในรอบนี้ถือเป็นรอบที่2นะครับซึ่งเราฉีดเป็นวันที่3 2วันที่ผ่านมาเนี่ยเราฉีดได้วันละ
ค่ะ
14,700 เศษทั้ง 2วันครับ
เอ๊ะท่านผู้ว่านิดหนึ่งรอบที่2ฉีดเป็นวันที่3นี่หมายถึงยังไงคะ
คือเราฉีดตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่28นะครับวันนี้เป็นวันที่3วันที่3ที่เราฉีดมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เราตั้งใจว่าจะฉีดได้ประมาณวันนี้นะครับที่เราตั้งเป้าไว้วันหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่า 14,000 คนต่อวันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็คิดว่าคงเป็นไปตามเป้าครับเห็นความคึกคักของทุกสถานที่พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือกันในส่วนของการทำงานบุคลากรทางการแพทย์พี่น้องจิตอาสา ฝ่ายปกครองฝ่ายทุกฝ่ายนะครับมาร่วมงานกันอย่างเข้มแข็งเพื่อต้องการที่จะ
อืมคึกคักเลย
นำภูเก็ตไปสู่การที่จะเปิดได้ในวันที่1กรกฎาคม
ท่านผู้ว่า
ซึ่งผมขออนุญาตกราบเรียน
ท่านผู้ว่าดิฉันสงสัยนิดนึงเดี๋ยวนะภูเก็ตเนี่ยเพิ่งจะฉีดเมื่อวันที่18นี่เองเหรอคะ
ขออนุญาต เราฉีดอันนี้รอบที่2ครับรอบแรกนี้เราฉีดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
อ๋อใช่เพราะว่า
เราฉีดไปได้ประมาณ 100,000 คนนั้นครบ2เข็มแล้วนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นรอบนี้เราตั้งใจจะฉีดตามเป้าหมายเนี่ย200,000 โดสเท่ากับประมาณ 200,000 เข็มแรกนะครับเราจะฉีดสักคนสัก
ค่ะ
200,000 คนไอ้วันนี้เป็นวันที่3ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อก็คือว่ารอบแรกเนี่ยจบไปแล้วล็อตหนึ่งอันนี้มารอบใหม่
จบไปแล้วรอบนึงครับ
รอบใหม่วันที่ 18นะคะ
ใช่ครับ วันที่ 18 ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็เราก็จะฉีดอันนี้เป็นเข็ม1นะครับแล้วก็วันที่18ถึง28เดือนมิถุนาจะเป็นเข็ม2ครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับ
อ๋อนี่เข็มที่2 แล้วค่ะโดสที่2ว่าง่ายๆนะคะ
แต่ อันนี้เป็นเข็มแรกนะครับในเดือนนี้ในรอบนี้ อีกเดือนหน้าอีกนับไปช่วงถึงอีกเดือนก็จะเป็นเข็มที่2ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือหมายถึงว่ารอบแรกเนี่ยเข็ม1เข็ม2จบไปแล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้มารอบที่2ก็อันนี้ก็คือจะอยู่ในช่วงเข็ม1เดี๋ยวโดสที่2ก็จะตามมาทีหลัง
ใช่ถูกต้องครับ จะตามมาทีหลังครับถูกต้องครับอันนี้คือในเรื่องของการฉีดวัคซีนคือเรามองอย่างนี้ครับว่าการที่ภูเก็ตจะเปิดได้ไม่ได้เนี่ยตอนนี้เรามองว่าเราต้องทำ2เรื่องครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกคือเราต้องควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโรคให้ อยู่กับเท่าศูนย์หรือใกล้เคียงศูนย์ให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ ซึ่งณ เมื่อวานนี้นะครับขอเรียนว่าในส่วนของการควบคุมโรค การแพร่กระจายของเชื้อ โรคโควิด
ค่ะ
-19 นี่นะครับเมื่อวานตัวเลขของการเผยการแพร่เชื้อเนี่ยเราไม่มีคนแพร่เชื้อเราเป็นศูนย์ครับเมื่อวานเป็นวันแรกครับ
โอ้ดีจัง
ซึ่ง แต่ว่าเรายังไม่ดีใจนะครับเพราะว่าเป็นแค่วันแรกเราจะต้องทำให้มันเสถียรคือต้องพยายามให้มันนิ่งอยู่ให้มันนิ่งๆอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จึงจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ค่ะ ให้มันนิ่งๆเนาะ อืม
แล้วก็เราทำคู่กันไป2อย่างนะครับกับฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แต่คิดว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยเราน่าจะฉีดได้ 450,000 คนเป็นอย่างต่ำครับที่เป้าหมายที่เราจะทำให้ได้ครับอันนี้คือความร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ อืม โอ้ดีจัง
ที่เราช่วยกันทำครับ
คือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนี่ยของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยถือว่าประชากรในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้รับวัคซีนกันไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก่อนจะเริ่มฉีด3วันนี้นะอยู่ที่ 22% อยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้านับตรงนี้ไปก็น่าจะใกล้เคียง ประมาณ 28% อัพนะครับ
อืมก็ค่อยๆไต่ตัวเลขไปนะคะเป้าค่ะ
เราจะ คือถ้าสิ้นเดือนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 45% 45% แต่ว่าถึงว่าเฉพาะเข็มแรกนะครับรอบนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ 45% ครับ
แต่ถ้าจะเปิดให้ได้นี่ต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะคะขอให้ย้ำอีกทีนะคะ
ที่ตั้งใจว่าประมาณ 60-70% ครับ
6-70% คิดว่าจะไปถึงเป้าหมายได้ในช่วงเดือนไหนอะคะ 60-70%
เดือนมิถุนายนครับเดือนมิถุนายนเพราะว่า
มิถุนากรกฎาเราจะเปิดเนาะ
ครับคือตอนนี้อย่าง 200,000 รอบนี้นะครับก็เดือนหน้าก็ฉีด 200,000 ครบแล้วก็ในเดือนหน้าเราจะได้วัคซีน อีกยี่ห้อหนึ่งมานะครับที่ฉีดเข็มแรกก็ใช้มีผลแล้วนะครับเราจะได้มาอีกประมาณ
ค่ะ
150,000 โดสนะครับซึ่งเราก็จะฉีดในต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็คือถ้าทุกอย่างยังไปตามนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โดยที่นักท่องเที่ยวมาแล้วไม่ต้องกักตัวก็น่าจะดูมีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
ครับคือในเรื่องการเปิดเนี่ยผมว่าอย่างน้อยมีปัจจัยอยู่3ประการนะครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
อันที่หนึ่งก็คือภูเก็ตต้องพร้อมภูเก็ตต้องพร้อมหมายถึงว่าเรา
ภูเก็ตพร้อม ค่ะ
ไปถึงภูเก็ตพร้อมหมายถึงว่าเราฉีดวัคซีนได้ ตามเป้าหมายนี่นะครับอันนี้ภูเก็ตพร้อมคือเรามั่นใจว่าคนของเราปลอดภัยคนที่มาก็ปลอดภัย
ค่ะ อืม
แล้วก็ประการที่2ก็คือประเทศไทยต้องพร้อมด้วยนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยต้องพร้อมหมายถึงว่า คนที่จะเข้ามาสู่ภูเก็ตเองก็ต้องฉีดวัคซีนทั้งอย่างวันนี้เรามีมาตรการในเรื่องของการที่จะ สกัดกั้นเชื้อโรคจากภายนอกอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราบอกว่าคนที่จะฉีดวัคซีนได้เนี่ยควรจะต้องคนจะเข้าภูเก็ตได้หนึ่งจะต้องฉีดวัคซีนมา2เข็มแล้วหรือไม่ก็มีการตรวจ โรคมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการถ้าสมมุติว่าคนไทยทั้งประเทศ ปลอดภัยหรือส่วนใหญ่ปลอดภัยอันนี้ก็เป็นความพร้อมของประเทศไทยส่วนคนต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็น น่าจะมีระบบการตรวจสอบที่เข้มข้นอยู่แล้วเพราะนั้นโอกาสที่จะเปิดได้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยตรงสามประการนี้นะครับ
อืม
แล้วผมขออนุญาตเติมนิดนึงครับเมื่อจากการที่ไปดูที่ทั้ง5-6
แล้วค่ะ ค่ะ
ศูนย์ในวันนี้นะครับซึ่งผมก็เวียนอยู่ไปตลอดเลยนะครับมีข้อสังเกตประการหนึ่งว่าการฉีดวัคซีนในให้กับคนไทยของรัฐบาลในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฉีดวัคซีนนะครับได้หลายเรื่องเลยนะครับ
ยังไงคะ
ไป อย่างเช่นไปเห็นการถือว่าคนไทยได้ตรวจสุขภาพครั้งใหญ่กันทั้งประเทศ
อ๋อค่ะ
เพราะหลายคนไม่เคยตรวจเลยไม่เคยรู้ว่าความดันตัวเองเท่าไหร่พอมาถึงอ้าวตัวเองความดันสูงมากเลยจะตรวจก็ตรวจไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรอไปนั่งรอแล้วรออีกรอคือตรวจบางคนตรวจหลายครั้งนะครับหมายถึงก็ตรวจจนอุณหภูมิความดันลงจึงได้ฉีด
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ถือเป็นสาระสำคัญที่คนไทยเราได้ถือโอกาสตรวจสุขภาพเพราะถ้าคนก็ไม่จำเป็นต้องมาตรวจเขาไม่รู้ก็เป็นอะไรนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองได้เห็นความรักความสามัคคีของบุคคลจากทุกฝ่ายที่มาช่วยกันได้เห็นจิตอาสาได้เห็นบุคลากรทางการแพทย์ได้เห็นภาคเอกชนเจ้าของโรงแรมผู้จัดการลงมายืนคุยกันอยู่กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายซึ่งบรรยากาศอย่างนี้ไม่เคยมี
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ไปเจอกำนันเนี่ยอย่างที่โรงแรมอังสนาเนี่ยครับเจอกำนันยืนคุยกับผู้จัดการโรงแรมก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันนี่นะครับ
ค่ะ อืม อ๋อได้มาพบปะกันเนาะ
อันนี้ก็เป็น ได้มาพบกันได้คุยกันได้มีความร่วมมือในการทำงานร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
เห็นความสามัคคีเห็นน้ำใจเห็นอะไรหลายๆอย่างว่าการฉีดวัคซีนนี่ได้มากกว่าการฉีดวัคซีนครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะมีคุณฟังฝากถามนะบอกว่าคนนอกพื้นที่ที่จะเดินทางเข้าภูเก็ตเนี่ย จะต้องทำยังไงจะต้องมีเอกสารอะไรหรือไม่ในกรณีที่เป็นคนไทยอะค่ะ
ที่คนไทยในตอนนี้ณขณะนี้นะครับณขณะนี้เนี่ยเรียนว่าสิ่งที่เราออกมาตรการเข้มไว้นี่ก็เพื่อต้องการที่จะว่าถือโอกาสกวาดบ้าน clean and clear จังหวัดให้สะอาดเพื่อเตรียมรับ ในอนาคตเพราะว่าถ้าภูเก็ตเราเปิดเมืองไม่ได้เนี่ยก็คนเรายังลำบากเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้องขอความกรุณาว่าถ้าท่านฉีดวัคซีนแล้ว2
อืม
เข็ม ท่านก็แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน2 เข็มมาหรือว่าท่านได้ตรวจและได้ตรวจ สุขภาพได้ตรวจโรคมาเรียบร้อยก็มีใบรับรองมาอะไรอย่างนี้นะครับก็เข้ามาได้เลยครับ
ค่ะทีนี้ท่านผู้ว่าคะท่านผู้ว่ามียุทธศาสตร์ยังไงเนี่ยที่ทำให้คนพร้อมใจออกมาฉีดวัคซีนเพราะหลายพื้นที่อาจจะมีคนกลัวอาจจะมีบางคนไม่กล้ายังไม่แน่ใจเนี่ยทั้งภูเก็ตทำยังไงให้คนกายพร้อมใจพร้อมขนาดนี้คะ
คือประการแรกคิดว่าเห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีน
ค่ะ
เนื่องจากว่าวัคซีนเป็นคำตอบเดียวสำหรับการที่จะทำให้ภูเก็ตกลับมาฟื้นได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าภูเก็ตเรายังมี การแพร่เชื้อการติดอะไรต่างๆอยู่เยอะแล้วก็มันไม่มีอนาคตอย่างนั้นเราก็เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็พร้อมใจกันร่วมกันมาฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ทุกฝ่ายนะครับคือเป็นการทุกคนเห็นความจำเป็นของเรื่องนี้ครับอันนี้เป็นประการสำคัญที่สุด
ใช่ อืม ค่ะ อืมค่ะใช่ค่ะคือมันคือพอมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเนี่ยก็อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นก็มุ่งมั่นตอนนี้ก็เชียร์กันออกมาฉีดวัคซีนนะคะยังไงอวยพรด้วยสำหรับภูเก็ตนะคะท่านผู้ว่าคะที่จะได้
เชียร์กัน ครับแล้วก็
เปิดแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวจะได้กลับมาค่ะเชิญเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ครับและอีกประการหนึ่งก็คือว่าจากการที่เราสามารถฉีดในรอบแรกได้ 100,000 คนสอง100,000 เข็มแรกนะครับ
ค่ะ
100,000 เข็มแรกเนี่ยพอถึงแม้จะมีข่าวอย่างไรคน 100,000 คนเนี่ยเขาก็มั่นใจพอเข็มสองเนี่ยเขาก็มาทันทีเลยเพราะเขารู้กับตัวเขาเองว่าไม่ได้มีอะไรเลย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คน 100,000 คนพูดพร้อมกันเนี่ยนะครับมันก็มีพลังทำให้คนอีก 300,000 คนที่อยู่ในจังหวัดไม่ลังเลครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าหลายเรื่องเนี่ยการที่ออกมาว่าอันตรายอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยเป็นออกมาจากข่าวคนบางคนออกมาจาก
อืม
แหล่งข่าวบางแหล่งออกมาจากข้อมูลบางข้อมูลแต่ว่าคน
ค่ะ
100,000 คนที่เขาฉีดแรกเนี่ยเสร็จภายใน10 วันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
10 วันภายใน10 วันฉีด 100,000 คนเนี่ยเขาจะมั่นใจมากเลยก็ไม่ต้องใครบอกเขาเขาบอกคนอื่นคนรอบข้าง
ค่ะ
สมมติเราบอกรอบข้างไปหรือเขาส่งข้อมูลไปต่างๆเนี่ยอันนี้คือความเชื่อมั่นที่คือเหมือนเรา
ค่ะ
หลายเรื่องที่มันเป็นข่าวหรือมันเป็นภาพลักษณ์ออกมาเนี่ยแต่ว่าเอาความจริงออกมาบอกนะครับอันนี้เป็นความจริงออกมาพอความจริงออกมาปุ๊บทุกอย่างก็เกิดความเชื่อมั่นครับ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านผู้ว่าคะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเรียนเชิญพูดคุยกันใหม่นะคะ
ครับขอบคุณคุณสรินานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังกระทรวงสาธารณสุขขอแจ้งเปลี่ยนเบอร์ call center ในการจัดหาเตียงผู้ป่วยโควิดที่ศูนย์แรกรับที่สนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะคะ มาเป็นสายด่วน 1668 ตั้งแต่ 22 พฤษภาคมเป็นต้นไปสายด่วน 1668 เท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังในการที่จะช่วยผู้ป่วยหาเตียงตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะในส่วนการบริการอื่นๆที่อาคารนิมิตบุตรนั้นยังเป็นการดำเนินการต่อไปเช่นเดิมค่ะวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ